สวัสดีครับพี่น้องวันนี้จะพาไปเที่ยววัดป่าสมบูรณ์ สามกิโลเมตรแยกไฟแดงปากทางหนองตะไคร่นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับไปมาสะดวกนะครับไม่ต้องห่วงครับเป็นลาดยางหมดเลย นี่นะครับ ก็วิ่งไปวิ่งไปประมาณสองกิโลกว่าๆครับก็จะไปเจอ ทางแยกครับ อ่าเป็นสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาเข้าไปประมาณอีกห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วก็วิ่งยาวตรงไปครับวิ่งยาวตรงไปประมาณห้าร้อยเมตร ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ ห้าร้อยเมตรนี่ไม่ไกลนะครับวิ่งไปเป็นทางลาดยางทั้งหมดเลยนะครับ เป็น ทางลาดยาง ห้าร้อยเมตรก็จะเจอวัดอยู่ทางซ้ายนะครับวัด นะครับมีซุ้มประตูแบบโดดเด่นนะครับ วัดอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับซุ้มประตูใหญ่นะครับ อลังการเหมาะแก่การเช็คอินมากเลยนะครับเนี่ยถ่ายรูปเซลฟี่นะครับโอ้ ใหญ่ อลังการมากครับซุ้มประตูสวยงามครับอืมโอ้แปะก็ไม่พลาดครับแปะก็ต้อง เซลฟี่เหมือนกันนะครับ นะครับไม่ไม่ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าสวยงามมากครับยังไงก็ต้องถ่ายรูป สวยงามมากเลย นะครับซุ้มใหญ่นะครับซุ้มใหญ่มากทางเขา พอเข้าไปข้างในแล้วก็จะเจอเนี่ยนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวนะครับโอ้โหสูงใหญ่ สวยงามมากๆครับ สีขาวบริสุทธิ์จริงๆครับสวยงามมากๆเลยโอ้โหถ้าใครมาเห็นนะโอ้โหสวยมากจะจะจะรู้เลยว่า สวยจริงๆครับอืม อยู่กลางวัดเลย พระพุทธรูป องค์ใหญ่สีขาวอืม กลางวัด แปะก็ต้องถ่ายรูปมาเก็บนะครับวิธีแปะก็ต้องถ่ายรูปมาเก็บ เข้าไปด้านในครับจะเป็นอุทยานธรรมนะครับ ท้าวพญานาคานะครับธิบดีศรีบุญมากนะครับเนี่ยโอ้โห ปั้นได้สวยจริงๆครับปั้นได้สวยมากครับ ใส่สีใส่อะไรสวยมากเลย เคยเห็นแต่ใน เฟซของเพื่อนๆนะครับ วันนี้ได้มาเห็นตัวจริงโอ้โหสวยจริงๆครับสวยมากเลย นี่นะครับ ดูเป็นสง่ามากเลยนะครับ ท้าวพญานาคานะครับอธิบดีศรีบุญมากนะครับนี่ สวยมากๆครับนะครับโอ้แปะก็ต้องกราบขอพรมาแล้วครับ เพราะว่าเกิดปีมะโรงครับปีมะโรงก็ต้องพญานาคครับเนี่ยต้องไหว้ขอพรหน่อยครับ ขอพรในคนดูคลิปเยอะๆครับ อุทยานธรรมท้าวพญานาคาธิบดีศรีบุญมากครับโอ้โหสวย บันไดสวยงามครับ ก็จะอยู่กลางแม่น้ำเลยนะครับก็จะอยู่เป็นกลางสระน้ำเลยนะครับมี ที่ต้องเดินข้ามสะพานไปนะครับสวยมากต้องเดินข้ามสะพานไป ถึงจะเข้าไปถึงองค์พญานาค จะมีสะพานข้ามไป จะอยู่เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ สวยมากๆเลยคนคิดได้ครับ นี่นะครับ น้องไอซ์เนี่ยไม่กล้าข้ามนะครับเป็นสะพาน น้องไอซ์ไม่กล้าข้ามเลย นะครับเป็นสะพานไม้นะครับเป็นสะพานไม้ข้ามไปน้องไอซ์ไม่กล้าข้าม น้องไอซ์ยืนดูข้างนอกไม่กล้าข้ามไป เลยไม่ได้ถ่ายรูปเลย น้องไอซ์ ออกมาด้านนอกก็จะเป็นนี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณ มีสองตนนะครับอยู่หน้าศาลาเลยนะครับนะ อยู่หน้าศาลา ศาลาในหลังใหญ่มากๆครับโอ้โหสวยหลังใหญ่มากๆอืมครับ หลังใหญ่มากๆเลยศาลาหลังนี้ครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณมี สองตนนะครับอยู่ด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณมากราบขอพรกันได้นะครับ เนี่ยเปิดแป๊บเดียวครับ เปิดแป๊บเดียวแม่กับพี่แอล มาไหว้ขอพรแล้วครับเปิดแป๊บเดียวมาไหว้ขอพรแล้วนะครับมาขอพรท้าวเวสสุวรรณอืม เนี่ยท้าวเวสสุวรรณสวยมากๆ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ก็มาได้เลยนะครับโอ้มาชมความสวยงามครับของ นาคานะครับแล้วก็ เวสสุวรรณนี่คือศาลาหลังใหญ่นะครับศาลาหลังใหญ่มากๆอืมแล้วก็มีพระพุทธรูปพุทธรูปสวยนะครับ แปะก็ต้องเซลฟี่แล้วก็ขอพรกับพระพุทธรูปนะครับเป็นวิธีแปะอยู่แล้วล่ะครับ เจอพระพุทธรูปที่ไหนก็ต้องกราบไหว้ครับอืมพระประธานครับในศาลาใหญ่นะครับ นี่นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอพรให้ผู้ติดตามรับชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสาธุครับ